จากการตรวจสอบคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายนะคะ พบว่ามีระดับสารหนูเกินค่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ที่ 0.01 มิลลิกรัมต่อลิตรนะ โดยเฉพาะบริเวณบ้านแก่งตุ้ม อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ พบสารหนูสูงถึง 0.026 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ซึ่งมากกว่าค่ามาตรฐานถึง 2 เท่าค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการตรวจพบสารหนูในแม่น้ำสาย โดยเฉพาะบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 และ 2 ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นจุดที่แม่น้ำสายไหลผ่านชุมชนเกษตรกรรมและพื้นที่ประมงพื้นบ้านค่ะ สาเหตุหลักของการปนเปื้อนสารหนูในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายนะคะ มาจากการทำเหมืองแร่ทองคำและแร่หายากในรัฐฉานประเทศเมียนมา ซึ่งดำเนินการโดยกลุ่มทุนจีนที่ไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพทำให้สารพิษจากการสกัดแร่ไหลลงสู่แม่น้ำและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำค่ะ ผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือการสัมผัสสารหนูในระยะยาว สามารถก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรง เช่น โรคมะเร็งผิวหนัง มะเร็งปอด และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะได้นะคะ รวมถึงอาการผื่นคันและการระคายเคืองผิวหนังเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบว่าปลาคังในบริเวณปากแม่น้ำกกและแม่น้ำคำมีการติดเชื้อ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการปนเปื้อนของสารพิษในน้ำ ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและอาชีพประมงพื้นบ้านด้วยค่ะ มาตรการรับมือและการแก้ไขนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้สั่งการให้ประชาชนงดใช้น้ำจากแม่น้ำกกและแม่น้ำสาย เพื่อการอุปโภคบริโภคก่อนนะคะ และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชาสัมพันธ์ข้อมูล ให้ประชาชนทราบถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ได้ยืนยันว่าน้ำประปาที่ผ่านกระบวนการผลิตยังคงมีคุณภาพมาตรฐาน และสามารถใช้อุปโภคบริโภคได้อย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตามนะคะ ประชาชนควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำจากแม่น้ำโดยตรง และควรติดตามข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดค่ะ การปนเปื้อนของสารหนูในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายนะคะ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยเฉพาะร้านอาหารและก็ธุรกิจที่พึ่งพาการท่องเที่ยวริมแม่น้ำซึ่งต้องปิดกิจการเนื่องจากขาดรายได้จากนักท่องเที่ยวที่ลดลงอย่างมากค่ะ ชาวประมงในพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะ เนื่องจากปลาที่จับได้จากแม่น้ำไม่สามารถจำหน่ายได้ เนื่องจากมีความกังวลของผู้บริโภคเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาหารค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาการปนเปื้อนของสารหนูในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายนะคะจำเป็นต้องมีการดำเนินการในระดับนโยบายระหว่างประเทศ โดยรัฐบาลไทยเนี่ยควรเจรจากับรัฐบาลเมียนมาเพื่อควบคุมและกำกับดูแลการทำเหมืองแร่ให้มีมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม และป้องกันการปล่อยสารพิษลงสู่แม่น้ำค่ะ นอกจากนี้นะคะ ควรมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำและดินอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับความเสี่ยงและวิธีการป้องกันตนเองจากการสัมผัสสารพิษค่ะ สถานการณ์การปนเปื้อนของสารหนูในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายถือเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขนะคะ เพื่อปกป้องสุขภาพของประชาชน และรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ ปัญหานี้ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำนะ แต่คือภัยคุกคามต่อชีวิต ความเป็นอยู่และอนาคตของคนทั้งลุ่มน้ำเลยนะคะ หากไม่เร่งแก้ไขอย่างจริงจัง วันนี้อาจจะเป็นแค่สารหนูในน้ำแต่พรุ่งนี้อาจเป็นสุขภาพของเราทุกคนที่มีราคาต้องจ่ายค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ